Åh, nybakad. Vad kostar den?
Jag kommer inte ihåg. Jag tog från ugnen, det var inte på plats.
Alltså, den är wienerbröd va?
Ja.
อ๋อ Tack snälla älskling.
Mm.
ขอบคุณมากค่ะ
Varsågod.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องเปรี้ยว Channel อีกแล้วเนาะค่ะ วันนี้เป็นวันที่อากาศดีมากเลยค่ะ พระอาทิตย์ส่องแสง อากาศดีค่ะงามเลยค่ะ อากาศอบอุ่น แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะแปดโมงแล้วเนาะค่ะ เปรี้ยวก็รอพ่อบ้านไปส่งพ่อบ้านไปยิมมาค่ะ เพิ่นไปเห็นขนม wienerbröd เพิ่นก็เลยซื้อมาฝาก ออกจากเตาใหม่ๆเลยที่รักผมก็ไปหยิบมาเลยบนชั้นเตาเลยภาษาเพิ่นว่า หอมหุยหุยอยู่พี่น้องเอ้ยเปรี้ยวก็กัดไปคำหนึ่งตัวละเพราะบ่อยากให้เพิ่นเสียใจว่าบ่อยากกินของเพิ่นจังซี่นะแม่ค่ะต้องเฮ็ดอีหยังแบบ หอมหอมหอมกลิ่นอ่าวานิลา หอมมากเลยค่ะ นั่นแหละค่ะก็กินกับน้ำชาหรือกาแฟจะอร่อยมากนะคะ ขนมตัวนี้จะเป็นแบบกรอบๆแน่แล้วก็มีไส้ข้างในนิ่มๆค่ะเอาละค่ะพี่น้องหลังจากที่อ่าเปรี้ยวเห็นคอมเมนต์คุณพี่ท่านหนึ่งเนาะค่ะคุณพี่อัญญา เพิ่นจะมักมาเขียนคอมเมนต์ดีๆให้ได้เฮ็ดอันคอนเทนต์ดอกค่ะขอบพระคุณพี่อัญญาอีกครั้งนะคะ เพิ่นก็จะเป็นสายอันสาวแม่บ้านเฮ็ดให้เพื่อนๆผ่อนคลายในช่องของเพิ่นนะคะก็จะเว้าหัวนัวม่วนไปล่ะค่ะก็แอบมีความรู้อยู่ในอันคอนเทนต์ของเพิ่นนั่นล่ะค่ะก็ต้องไปจอบไปส่องเอาเด้อค่ะพี่น้องท่านใดสนใจเปรี้ยวก็มักไปจอบส่องคลายเครียดอยู่ช่องของเพิ่นนั่นล่ะค่ะขอบคุณคุณพี่อัญญาอีกครั้งหนึ่งค่ะนั่นล่ะค่ะวันนี้เปรี้ยวก็จะมาตอบคำถามของคุณพี่อัญญานะคะเพิ่นมาเขียนไว้นะคะว่าเปิดกิจการในประเทศสวีเดนเนี่ยมีใบอันใดแน่แม่นบ่คะในประเทศสวีเดนเนาะค่ะในช่วงที่เปียวเปิดกิจการเป็นของตัวเองในช่วงนั้นปีพศสองพันสิบสองเดือนสิบสองแล้วก็หน้าหนาวพอดีเนาะค่ะเนาะช่วงที่เปรี้ยวเปิดเดินเรื่องอยู่ประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาค่ะช่วงเดือนพฤศจิกาตุลาพฤศจิกาจะใช้ระยะเวลาเดินเรื่องอยู่ประมาณเดือนสองเดือนถ้าเปรี้ยวบ่แน่ใจนะคะประมาณช่วงนั้นแหละค่ะอ่าเปรี้ยวนะคะก็เอาใบที่เปรี้ยวเรียนมาจากเมืองไทยอ่าเหมือนที่เปรี้ยวไปเรียนอยู่ศูนย์ศิลปะอาชีพเปรี้ยวบ่แน่ใจว่าเปรี้ยวเรียนอยู่ใดเปรี้ยวจำบ่ได้นะคะเป็นศูนย์ศิลปะอาชีพเนาะค่ะที่ฝึกอ่าอันอาชีพให้คนที่ว่า สนใจแล้วก็ค่าเรียนบ่แพงนะคะตอนนั้นสมัย สองพันเก้า เปรี้ยวไปเรียนเนาะค่ะ เปรี้ยวไปเรียนน่ะเปรี้ยว บ่มีตังหลายเปรี้ยวก็เลยไปเรียนแบบถูกๆนะคะเพราะเปรี้ยวบ่มีเงิน ค่าเรียนในตอนนั้นถูกมากเลยนะคะ แล้วเปรี้ยวน่ะ อาจารย์ที่สอนเปรี้ยวน่ะเป็นอาจารย์อายุค่อนข้างหลายแล้วแต่เปรี้ยวก็ให้ค่าขนมข้าวต้มเพิ่มไปอีกนะคะเกินค่าเรียนเพราะว่าเปรี้ยวได้ความรู้เนาะค่ะ เปรี้ยวบ่ เปรี้ยวจำบ่ได้ว่าเปรี้ยวจ่ายไปส่ำใดนะคะแต่ว่าเปรี้ยวก็ให้ค่าต่างๆอยู่นะคะแล้วเปรี้ยวก็เลยได้ใบประกาศมาเนาะค่ะในพ.ศ. สองพันเก้าเนาะค่ะเนาะเปรี้ยวก็เลยมาเป็นพนักงานตามร้านนวดต่างๆเนาะค่ะเนาะแล้วก็พนักงานร้านสุดท้ายนี่เปรี้ยวเฮ็ดเนี่ยเป็นพนักงาน อ่าอยู่ในประเทศสวีเดนนะคะเพิ่นก็หลังจากฝึกงานหรือว่าเฮ็ดงานกับหน่วยงานใดนะคะเขาจะได้ใบ รับรองเหมือนกับคล้ายๆว่าเขาฝึกการอบรมจากนี้มาเดือนนึง เขาเฮ็ดงานเป็นจังใดเขาก็จะเขียนบอกนะคะใบตัวนี้แหละค่ะสามารถเฮ็ดให้เขาไปเปิดบริษัทได้แล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานของเปียวนะคะ ทั้งหมดสามปีนะคะก่อนที่เปียวจะเปิดร้านนะคะ แล้วในช่วงที่เปียวจะเปิดร้านนะคะเปียวก็ ไปศึกษาหาข้อมูลแล้วก็ เปียวติดต่อกับอัน การวางแผนธุรกิจนะคะแล้วเปียวไปเรียนก็มี มีใบคล้ายๆกับว่ามี มี เขาเรียกว่าอหย่างนะคะ คือมีรายละเอียดนะคะว่าเปียวผ่านไปเรียนเกี่ยวกับอีหยังคือความรู้มีเล็กน้อยนะคะแต่บ่ได้เยอะนะคะตอนนั้นภาษาเปียวยังสื่อบ่ค่อยรู้เรื่อง เขาบ่ได้เน้นนะคะบ่ได้ยากในในพศที่เปียวเปิดแล้วแถบที่เปียวเปิดร้านนะคะก็มีร้านนวดไทยอยู่ประมาณ สี่ห้าร้านแล้วก็ร้านนวดฝรั่งอีกหลากหลายนะคะในอินเทอร์เน็ต ถามว่ายุ่งยากบ่ขั้นตอนแรกเลยนะคะเขาก็จะถามว่าเป็นหยังคืออยากเปิดร้านนวดเนื่องจากว่าแถบที่เปียวอยู่ร้านนวดมันหลายแล้วแล้วก็ อ่า เขาก็บ่ได้อยากสนับสนุนให้เขาเปิดแต่ ใน ตอนนั้นเปียวก็ให้เหตุผลเขาว่าเปียวตกงานแล้วเปียวก็หาเหตุงานมาหลายแล้วเมืองเขามันเป็นเมืองน้อยนะคะ เปียวก็เลยบอกให้เขาฟังว่า เปียวอยากมีอาชีพเป็นของตัวเองเปียวตกงานมาหลายแล้วเปียวก็บ่ได้เงินช่วยเหลือจากกรมแรงงานหรือว่าจาก ออคาซันนะคะที่เขาจ่ายประกันคนตกงานไว้เปียวก็บ่ได้เนื่องจากว่าคะแนนเขาบ่ถึงคะแนนเขาถ้าขาดไปแค่หนึ่งหรือสองคะแนนสมมุติคะแนน การทำงานของเขานะคะถ้าผู้ว่าจ้างงานหรือว่าเจ้านายเนี่ย บ่ให้งานเขาเฮ็ดงานเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วงานบ่มั่นคงนะคะก็มีผลสำหรับเงินของเขานั่นเองนะคะเปียวก็เลยบ่ได้รับเงินช่วยเหลืออีหยังทั้งสิ้นเปียวถึงให้เหตุผลแบบนี้นะคะแล้วเปียวคิดว่าในช่วงนั้นเป็นอีหยังที่บ่ได้ยุ่งยากนะคะคือความโชคดีของเปียวมีตรงนี้ล่ะค่ะคือเขาบ่ได้เน้นอีหยังมากมายเขาแค่ถามว่าเปียวเรียนจบอีหยังมาแน่แล้วก็คือ มันจะต้องเข้าใจภาษา แล้วจะต้องมาเสียภาษีอีหยังสินะคะ แล้วใบกำกับภาษีอีหยังที่ว่าจะเปิดร้านเปรี้ยวก็ไปติดต่อไว้หมดแล้ว แล้วเปรี้ยวก็ไปติดต่อหาอ่าแคทนะแม่ค่ะคล้ายๆกับว่าอ่ามันจะต้องมีเครื่องตัวนี้นะคะ คือเก็บเงินเก็บบิลให้บิลลูกค้าอหยังสินะคะ จะต้องมีตรงนี้แล้วเพื่อหาไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างกันเลยง่ายนั่นเองนะคะ หลังจากที่เราเปิดกิจการแล้วเราก็ต้องมาลุ้นกันต่อนะคะ ว่ากิจการของเราจะเป็นไปได้สวยบ่เพราะว่าเรามีคู่แข่งหลาย คู่แข่งนี่บ่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยบ่ว่าจะเป็นคนทั้งประเทศนี้นะคะ คนสวีเดนนั่นเองนะคะ แล้วเราจะมาทำธุรกิจของเราจั่งใดเพื่อที่จะไปรอดนั่นแม่นบ่คะ สถานที่เราต้องอยู่ใจกลางเมือง จะต้องอยู่ในแหล่งที่คนสัญจรไปมา แล้วก็เป็นอีหยังที่เด่น แล้วก็ละแวกที่เปรี้ยวอยู่นะคะ มันจะติดอยู่กับร้านเสริมความงาม แล้วก็ร้านปั่นจักรยาน แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นเกี่ยวกับอ่าอ่าร้านขายอาหาร แล้วก็ร้านแว่นตาสรรพสินค้านะคะ คืออยู่ใจกลางเมืองเป็นอีหยังที่โดดเด่นนะคะ แล้วละราคาก็คือจะต้องเป็นราคาที่เชิญชวนให้ลูกค้าเข้ามาทดลองนั่นเองนะคะ หลังจากที่เปรี้ยวเปิดกิจการถามว่ามีปัญหาบ่มีค่ะ คือลูกค้าอยู่นี่จะเป็นอีหยังที่ว่าเขาจะไปเฉพาะร้านที่เขาเอ่อเคยให้บริการนั่นเองนะคะ เมื่อเก้าปีที่แล้วเป็นอีหยังที่ยากมากกับการเปิดกิจการร้านนวดของเปียวนะคะ เปียวพบพบปัญหาหลายอย่างนะคะ ลูกค้ากว่าจะเข้าร้านก็ใช้ระยะเวลา แล้วเปียวบ่เคยทำธุรกิจมาก่อนนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องยากสำหรับเปียวเลย เปียวต้องมาซอสู่อีหยังแม่นบ่คะ ราคาค่ะพี่น้อง แล้วก็โฆษณาเห็น เพราะว่าร้านเปียวเป็นร้านที่เล็ก แล้วก็คนจะมองเห็นยากมาก แล้วเปียวก็บ่ได้โฆษณานั่นล่ะค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เปียวอ่าอ่าบ่ได้ลูกค้าบ่ได้เห็น นี่คือจุดบอดของเปียวตั้งแต่แรกๆนะคะ หลังจากนั้นมาถ้าลูกค้าเข้าร้านมาแล้วก็คือการวางแผนการทำงาน เมืองเปียวเป็นเมืองที่เล็กค่ะเฮ็ดอิหยังคนจะรู้จักเฮาแล้วก็คือเมืองน้อยนะคะ เขารู้จักเฮาว่าเฮาเป็นไผมาจากใดนั่นเองนะคะ เขาก็เลยซอยเปียวค่ะ เปียวก็เลยโชคดีได้คนมาฝึกงานนำเปียวนั่นเองนะคะ เป็นพนักงาน ถามว่าคนมาฝึกงานนำเฮาเขาจะได้ค่าตอบแทนอีหยังแน่ในประเทศสวีเดนนะคะ แต่ละพื้นที่แล้วก็แต่ละคอมมูนหรือตำบลที่เฮาอาศัยอยู่แต่ละเขต การช่วยเหลือจะขึ้นอยู่กับคอมมูนนั้นๆนะคะบ่สามารถวัดได้ว่าประเทศทั้งหมดจะเป็นเหมือนกันนะคะ แล้วแต่เขต แล้วแต่ตำบลที่เฮาอยู่ แล้วก็แล้วแต่คนที่ดูแลเรื่องเรื่องนั้นนั่นเองนะคะ ความโชคดีของคนเฮาต่างกัน แล้วก็ความโชคร้ายของคนเฮาก็ต่างกัน อยู่ที่ว่าเราจะแสวงหาหรือเราจะรอคอยโชคชะตา คนทุกคนนะคะถ้าเราเจอ โชคชะตาที่เล่นตลกกับเราถ้าเรามัวแต่รอคอยความหวังลมๆแล้งๆมันก็คงจะไม่เห็นผล แต่อย่างหนึ่งเลยนะคะเราต้องสู้ค่ะแล้วก็ พยายามยืนให้ได้ด้วยลำแข้งของตัวเองแล้วเราจะประสบความสำเร็จ เองค่ะในวันที่เปียวดิ้นรนต่อสู้นะคะเปียวคิดว่ามัน โชคชะตาเล่นตลกกับเปียวคักแท้ แต่ในเมื่อเปียวผ่านตรงจุดนั้นมาในขั้นหนึ่งเปียวมีความประทับใจที่ว่า เปียวรู้สึกภูมิใจที่เปียวบ่ย่อท้อในการ รอคอยความช่วยเหลือจากไผ เปียวบ่ยอมตายน้ำนะคะเปียวยอมว่ายแล้วก็ต่อสู้นี่แหละค่ะคือสิ่งที่เปียวประทับใจมาติดตามตอนต่อไปเนาะค่ะว่า พนักงานจะได้ความช่วยเหลือจาก ใดแล้วก็พนักงานจะได้เงินเดือนแบบใดขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งแล้วก็ขอบพระคุณพี่อัญญานะคะที่มาเขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักให้เปียวขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้เปียวเสมอมาอย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเปียวด้วยค่ะขอบพระคุณอีกครั้งค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though.